ดู นี่บั้งไฟครับ บั้งไฟโบราณนะครับ ปีนี้เราจัดแบบมินิมอล สวยงามนะครับ ของหมู่ 9 นะครับ ตอนนี้ได้เดินขบวน กำลังเข้าสู่วัดนะครับผม นี่เป็นขบวนที่เท่าไหร่ สอง
สองครับ สอง
ยังสองอยู่ใช่ไหมครับ อ๋อ เป็นขบวนที่ 2 นะครับ เป็นขบวนแฟนตาซีนะครับ เป็นเนี่ยครับ นี่ผลไม้ บักแง้ว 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 บักย่าง บักม่วงน้อย หายากเลยนี่ โอ้ บักม่วงน้อย มีโคนำเลยนี่ โค โอ้ ขี่เกวียนพร้อม กำลังสิไปตีเข่าเลยนี่ โอ้โห บักแง้ว ซิมบักแง้วเบิ่ง ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง โอ้ย ส้ม บัก งามล้ำประเพณีบุญบั้งไฟ กำลังจุดบั้งไฟครับ เป็นบ่ ห้ามเล่นการพนันวะนะ เอา หยุด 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 โอ้ย กำลังอัดสิเกียร์อยู่เลย ย่างปลาพร้อมวันต่อไป โอ้ เขางามตัวละ นี่ครับ เป็นขบวนรถแห่ครับ ตอนนี้เป็นกองทัพเสริมครับ ของขบวนที่ 2
ฟ้าฝนชลทานเป็นใจครับพี่น้อง อากาศดี
นี่ก็จะเป็นรถแห่
สวยผู้เบากับมีแต่คนหล่อๆ ครับ
ม่วนนะพี่น้องครับ
พี่น้องนะ รถแห่ครับ ผมกับฟ้าวยางได้เลย เพิ่นฝากประกาศครับ นัดน้องมาพ้อ อ้ายจะรอท่าอยู่สายฝน ผู้บ่าวคนจน ห่วงสาวตามนใจดำ ว่าจะมาหา สัญญากับแม่งาม สุดแสนระกำ คิดนำน้อง
ไหน
หัวใจอ้ายเพียดีลา เมื่อใดได้น้องจะมา
มาพ้อกัน พยาบาลมาจะใส่
ลำบากบ่มีความจริง
ผมกินเหล้าเมา กินเหล้าแล้วเมา มียาแก้บ่ กินเหล้า กินเหล้าแล้วเมา
ไปหาวงใหญ่กับแฟนใหม่เสียแล้ว
โอ้ แก้เมา
อ้ายที่อ้างว้าง
แก้เมา
อยู่ที่สายฝน